ให้เขาผสมให้ป่ะพ่อ
โอ้ย ค่อยเอาออกนะ ปานว่าที่
โอ้ พูดถึงจะเอาอันนี้บ่ได้ออกเดี๋ยวนี้ ไปหากินข้าวก่อน ลูกน้องก็ซ่าขนาด
อ้าว กินข้าวโลดนะ บัดผสมปูนบัดนี้กินข้าว โอ้ แข็งเลยนะว่า
มาจะเอาผสมซอยอ่ะ
ว่าอะไร โอเค
เออ
โอ้โห หนักอยู่เด้อ โอ้โห เจ้าสิเอียงกล้องเฮ็ดหยัง
เอาไวๆ
คือสิตักไปนี่
ย่านบ่เห็นคนหา
เอาพ่อ ตักเลย หนักเล็กนี่ก็บ่แฮงละ โอ้โห
บ่ได้เห็นหน้าคนเด้อ
ให้หยังบ่เห็นคน
บ่เห็นหน้าเห็น
เอา เจ้าก็ยกขึ้นมาดิละ เออ
มาบ่เห็นปูน
โอ้ย โห หนักอยู่เด้อ เจ็บแอว
นี่
โอ้ย